ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับอยู่นี่ก็อยู่ที่ สวนทุเรียนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับตำบลภูเงินนะครับ มีปัญหาทุเรียนป่วยนะครับ เป็นโรคอะไรนะไททอปโทล่าอะไรนะครับ มีปัญหา นะครับ ยอดไหม้ ยอดไหม้นะครับ ยอดบนก็ไหม้นะฮะ เริ่มแห้งตายนะครับ ใบร่วงรากเน่าโคนเน่านั่นแหละครับ ใช่ไหมก็ นั่งคิดนอนคิด อยู่2 คืนได้นะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ หนึ่งก็น่าจะจากความชื้นนะครับ ความชื้น โคนต้นไม่แห้งนะครับ โคนต้นแฉะเกินไปนะครับฝนตก ช่วงมีนาเมษาฝนตกไม่เป็นไรนะครับ พอช่วงกันยาจะเข้าตุลานี่เริ่มเป็น ป่วยนะครับ ไฟทอปโทล่านะครับ ใช่ไหมก็ว่าจะเอา หาจอบหาอะไรมาโกยแล้วก็เอาหญ้าออกนะครับ แล้วก็จะ ใช้นะครับ ไตโตรามานะครับ ไตโตรามา ป้องกันโรคนี้นะครับ กับน้ำยาเร่งรากนะครับ ช่วยมันตอนแรกคิดว่า ต้นทุเรียน ตายเพราะยาฆ่าหญ้านะครับ ตอนแรก ไปมาแล้วก็ทะเลาะกับแฟนอยู่ว่า ใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วทำให้ต้นทุเรียนตายครับ แต่สุดท้าย ไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ปรากฏว่ามันเป็นโรคนะครับ ก็คือโรครากเน่าโคนเน่านะครับ กับปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนี้ อย่างต้นนี้นะครับออกเหลืองๆตัวนี้อาจจะเป็นที่ดิน ฝนตกนะครับ ดินที่ไหลมาจากด้านบนนะครับ มาทับถมนะครับ รากทุเรียน ก็เลยไม่ค่อยเดิน ออกเหลืองเหมือนจะไม่รอดนะครับ ดินจะสไลด์ มา ทับโคนต้นทุเรียน ทำให้ต้นทุเรียนหายใจไม่ออก เดิน ไม่ได้ก็อาจจะทำให้ตายได้เหมือนกัน เป็นเยอะเลยทั้งสวนเลยครับตอนนี้ก็ดินสไลด์นะครับ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ต้นทุเรียนตาย ดินใหม่ที่มาทับถม โคนทุเรียนนะครับ ยอดไม้นะครับ เป็นทั้งสวนแล้วมังงานนี้ แล้วก็ดูนี่ ตัวนี้ก็หงอยๆ ไม่สดชื่นนะครับ ตาย ตัวนี้ ตอนแรกว่า เป็นที่ยาฆ่าหญ้า ไปที่มาไม่ใช่นะครับ นี่ ก็เริ่มยอดนะครับ ไม่ตายนะครับ นี่ เป็นที่ ดินนะครับดินเนี่ย สาเหตุหลักเลยนะครับ ทำให้มีความชื้นสูง หญ้าหน้าฝนต้องตัดหญ้าให้โล่งเตียนเลยนะครับ คิดว่าแล้วก็ดินที่มาทับถมเนี่ยก็ต้องขุดออกด้วยนะครับ มันไหลมาเยอะนะครับ ให้ดู นี่เหมือนกัน นี่ก็เขาฝังเข็มฝังยาไปแล้วนะครับเนี่ย ดูจากสปริงเกอร์นะครับ ตามหลักสปริงเกอร์เนี่ยจะอยู่ประมาณสูงประมาณ1 ฟุตนะครับ ปรากฏว่าดินมา ฝนตกนะพัดพา นะไอ้ดินนะครับทั้งน้ำทั้งดินเนี่ย น้ำไม่เท่าไหร่ดินเนี่ยมาถม เลยทำให้โคนทุเรียนไม่แห้งนะครับ แมวคิดว่านะครับน่าจะมีผลนะครับ ทำให้รากเน่าโคนเน่า แล้วก็กิ่ง จากที่เคยสมบูรณ์นะครับ กิ่งก็จะไหม้นะครับ เราก็จะหาวิธีรักษานะครับ เนี่ยมันเป็นเกือบทุกต้นเลย จากที่ดูนะครับ ดินไหลมา ทับถมต้นทุเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้ ถ้าดีก็ต้องทำเป็นยกล่องนะครับ ให้น้ำไหล ให้น้ำไหลผ่าน ไปเลยไม่ให้ดินมาถมทับนะครับ ที่คิดไว้นะครับ แต่ปัญหาก็ ต้นนี้ก็เป็นให้ดูกันนะครับ ป่วยทั้งสวนนะครับ เยอะมาก เนี่ยครับที่หวังว่าจะได้กำไรในอนาคต ก็ไม่แน่นะครับ เจอ นี่ลง มาว่าจะใช้จอบนี้ ลองรักษาดูนะครับเพราะว่า ดูจากที่ฝังเข็มแล้วนะครับ ต้นก่อนหน้านี้ ต้นที่ต้องตัด นี่นะ เนี่ย ฝังเข็มแล้วก็ยัง เป็นอย่างนี้เลยนะฮะหยุดเชื้อไม่ได้นะครับ ดูแล้ว ต้องช่วยเขาที่รากด้วยนะครับ ให้ดูว่าตอนนี้ฝังเข็ม ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับที่มาตัดออก คงต้อง ทำให้เขาโล่งนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ตัดยอดไปแล้ว แรกคิดว่าเป็นด้วงลงด้วย แต่ดูแล้วน่าจะเป็น โรคมากกว่านะครับ รากเน่าโคนเน่าครับ เป็นช่วงหน้าฝน ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็ฝังเข็มแล้วก็ ไม่ค่อยได้ผลนะ ก็ยังแห้งตาย ก็เลยว่า คงต้องหาวิธีแก้นะครับไม่งั้นหมดสวนแน่นะครับ ที่ลงทุนมา3 ปีจะเข้า4 ปีนี่ คงจะกลายเป็นศูนย์นะครับ ของชาวสวนทุเรียน ฝนก็ครึ้มมาอีกแล้ว ไม่รู้จะโดนว่าป่ะนะครับเนี่ย ทุเรียนเขา จะลองช่วย ต้นทุเรียนดูฟ้าครึ้มพอดีนะแดดไม่ร้อนไม่งั้นต้องทำตอนเย็น นะครับ ตอนนี้ยังอาการไม่สาหัสเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ไม่โดนดินสไลด์ทับเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังเป็น ก็ป่วยเป็นโรคเหมือนกัน นะครับ สังเกตจากยอดนะครับ ใบร่วงนะครับยอดไหม้นะครับ ใช้จอบ แซะดินก่อน แล้วก็จะ ลดด้วยนะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับ ช่วย หยุดยั้งเชื้อนะครับ พืชไร่ ต่างๆนะสติ๊กเกอร์ก็ ป้องกันโรคพืชแล้วกัน สติ๊กเกอร์หายหมดแล้ว คงจะใช้จอบเนี่ย ใบหญ้านะครับให้ ห่างจากลำต้นนะครับ ห่างจากใบที่ใบถึงนะครับ ขอใส่ยาแป๊บหนึ่งนะครับไม่สะดวกมือเดียว โอเค ใช่ไหมก็ใช้จอบแดกหญ้าออกนะครับ แล้วก็มาดูระบบรากนะครับ รากเขาจะไม่ลึกมากนะทุเรียน เนี่ย มาดูรากเน่ายังไงนะครับเนี่ย แห้งนะครับ เนี่ย รากเดินไม่ได้นะฮะเนี่ย นี่รากทุเรียนนะฮะถ้าดีจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เป็นขาวๆ เนี่ยถ้าดีเป็นอย่างนี้ ตัวนี้มีโดนจอบหน่อยไม่เป็นไร นี่นะตื้นๆนะครับประมาณเซน2เซนเองนะฮะเซนหนึ่ง เนี่ย นี่ดี อันก็เน่านะจะเป็นรากเน่า ขาวๆนี่ดี แต่ตัวนี้เน่าเลย นะครับ ไฟทับโทล่านะครับ แต่ตรงนี้เขียวไอ้ขาวอยู่ นะครับเนี่ย ตรงปลายโคนเขาจะเน่านะครับ จากการใช้จอบไดย่าดูนะครับ การนี้คงต้องแก้ตรงรากนะครับพี่แมว ฝังเข็มไม่ค่อยได้ผลนะดูแล้ว เพราะแฟนเขาฝังเข็มไปนะครับ คงต้องทำอย่างนี้มากกว่า เนี่ยตัวนี้ก็ ควรจะอยู่ตื้นมากนะครับ ระวังด้วยได้เบาๆ เราต้องการรักษาเขาก็ต้องอย่างนี้แหละครับ โอเค น้ำก็หนึ่งบัวนะครับช่างแมว ก็ต้องเร่งรากให้หน่อย หน่อยหนึ่งแล้วกันไม่มีปริมาณนะ หยดนิดนึง นี่ต้องช้อนน้ำ20นะครับเนี่ย เฉพาะต้นนี้โดยเฉพาะนะครับ ทำทีละต้นฟ้าครึ้มทำได้อยู่ นะครับงั้นต้องรอตอนเย็น นี่ก็เดือน กันยายนนะครับ ตัวเชื้อจะดราม่านี่หมายว่าใช้1ฝานะครับ โอเคติ๊กเกอร์อาจจะหายหมดแล้ว แล้วก็มือคนๆนะ ฝนก็ทำท่าจะตกด้วยนะครับ แมวคงต้องทำอย่างนี้ทุกต้นนะครับ ไม่งั้นคงจะไม่รอดกันแน่คงจะเจ๊งนะครับ งานนี้ลงทุนไป3 ปี 4 ปี งั้นโดนลากแน่นอนนะครับเพราะ คงต้องทำอย่างนี้หมดทุกต้นนะ ลองกันนะช่างแมวก็ไม่ได้เก่งด้านการเกษตรนะครับ ยังไงรากกระดูดซึมแน่นอนนะครับ เชื้อไฟโตเดอร์มาเพื่อไปยับยั้ง การแพร่ระบาดของโรคพืชนะครับ รากเน่าโคนเน่านะครับ ปัญหาก็อย่างที่ว่า อยู่ที่เนินก็เป็นอยู่ที่ ดินไหลทับก็เป็นนะฮะตรงนู้นไหลทับเยอะเลย ก็คงต้องทำวิธีเดียวกัน ก็ต้องคว้าดินให้เห็นรากนะครับ ดูกันง่ายๆก็คือรากเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ รากนี้มันจะตายนะครับ ตายเลยแหละแห้งตายนะครับ มันเน่าตาย ก็ลองดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหา ตอนนี้ก็ยังไม่ลามเยอะนะครับก็เดี๋ยวลองใช้วิธีนี้ดู ถ้ารอดก็โอเคไป ช่างแมวก็ไม่ได้เก่งทางการเกษตรนะครับยังไงก็เอามาฝากนะครับ เผื่อใครประสบปัญหา ทุเรียน อายุประมาณ3จะขึ้น4ปี ก็ ตอนก่อนโควิดก็เดือนประมาณ มีนาเมษาก็ปกติดีนะครับพอเข้าช่วงกันยา ปี 2563นี่ก็เริ่มมีปัญหานะครับ เป็นเดินดูแล้วเป็นเยอะเลย ต้นที่ โตๆสูงๆเป็นทุกต้นนะครับ ก็จะเป็นหลายๆสาเหตุดินทับไหล แล้วก็นี่แหละ ก็รวมแล้วก็คือเป็นรากเน่าโคนเน่า ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ หวังว่าช่างแมวจะช่วยชาวเกษตรกร สวนทุเรียนด้วยกันได้นะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับและชมงาน ยังไงก็นี่ปัญหาจาก สวนจริงนะครับ ถ้าของใครยังไม่เป็นก็พยายามป้องกันแล้วกัน ถ้าเป็นแล้วเอาคืนลำบากฮะขนาดฝังเข็มยังไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่จริงๆ ไม่งั้นก็จะเหลือต้นทุนแค่เริ่มใหม่จากเป็นศูนย์นะครับ จากอีก2 ปี 2 ปี 3 ปีจะเก็บผลผลิตได้ สุดท้ายก็จะเหลือเฉพาะต้นตอของทุเรียนหมอนทองนะครับ ดินภูเขาไฟนะครับ โอเคเราก็ใช้นี่แหละ หนึ่งฝา น้ำก็ประมาณ5 ลิตรนะครับ เข้มข้นเลย สู้ๆกันต่อไปครับ